สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาสรุปให้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ลัคนาราศีใดบ้างที่ถือว่าเข้าเกณฑ์จะมีโชคในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของหลักทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินคอนโด รวมถึงหน้าที่ตำแหน่งการงานที่มันจะรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะคะ ทั้งหมดที่สมัยได้คัดมามีอยู่เจ็ดลัคนาราศีด้วยกันค่ะ เราก็จะอ่านจากการโคจรของดวงดาวนะ ดวงดาวเป็นเพียงสัญลักษณ์นะคะที่จะบ่งบอกว่ามีเกณฑ์เหล่านั้นเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณนั่นเองค่ะ การที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์เหล่านี้ มันก็อยู่ที่ความพยายามความขยันหมั่นเพียรของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะว่าเจ็ดลัคนาราศีที่ถือว่ามีเกณฑ์เลยนะว่าจะได้รับหลักทรัพย์ ว่าจะได้ทรัพย์สินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีชาวลัคนาราศีใดบ้างที่เข้าเกณฑ์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีแรกกันเลยนะคะ ลัคนาราศีแรกที่สมัยจะพูดถึงนั่นก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบ หรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวพิจิกคุณจะมีเกณฑ์ได้รับหลักทรัพย์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัว และดาวพระอังคารนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไม่มีจังหวะการโคจรผิดปกติเลยค่ะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรเป็นจังหวะจะโคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นั่นหมายความว่าตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเนื้อดาวเจ้าตัวแบบนี้คุณมีความเข้มแข็งคุณมีความแข็งแรงมากและคุณมีความกล้าคุณมีความขยันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะในเมื่อดาวเจ้าตัวมีความเข้มแข็งขนาดนี้แล้วโคจรเป็นปกติขนาดนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองค่ะและที่ทราบกันดีนะดาวพระราหูได้โคจรยกย้ายตั้งแต่วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วดาวพระราหูโคจรมาเล็งลัคนาชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะอย่างที่ทราบดีนะดาวพระราหูหมายถึงอะไรดาวพระราหูหมายถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดาวพระราหูหมายถึงการกู้หนี้ยืมสินการขอสินเชื่อคือคือถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือนกับการเป็นหนี้นั่นเองค่ะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะเป็นหนี้แต่ได้มาซึ่งทรัพย์สินพันธุนะคะดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะมาเล็งลัคนาแบบนี้มันประกอบกันหลายๆอย่างค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้มาซึ่งโชคลาภได้มาซึ่งสิ่งของได้มาซึ่งทรัพย์สินได้มาซึ่งหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆอาจจะหมายถึงการสร้างครอบครัวอาจจะหมายถึงการแต่งงานได้เช่นเดียวกันเพราะพันธุนั่นหมายถึงครอบครัวหมายถึงการสร้างครอบครัวการสร้างชีวิตคู่การแต่งการแต่งงานการมั่นหมายได้เลยนะคะอยากจะบอกเลยนะดาวพระพฤหัสนะคะหลังจากเดือนมีนานะคะก็คือประมาณเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนดาวพระพฤหัสก็จะโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นการโคจรที่ดูแล้วนะคะดูจากการโคจรของดวงดาวหลายๆดวงประกอบกันแล้วมันมีส่วนส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้มาซึ่งทรัพย์สินจะได้มาซึ่งการก่อร่างสร้างตัวจะได้มาซึ่งการแต่งการแต่งงานนั่นเองค่ะอย่างที่บอกไปช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้โคจรเข้ามาเรือนพันธุและตำแหน่งที่ได้นั่นเป็นปทุมเกณฑ์คือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะมันก็จะสร้างความชัดเจนให้ชาวลัคนาราศีพิจิกว่าหลักทรัพย์สิ่งทรัพย์เอ่อหลักทรัพย์เอ่อทรัพย์สินต่างๆนะคะรวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมันจะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถามว่ามีโอกาสเป็นหนี้ไหมมีโอกาสเป็นหนี้ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าดาวพระราหูมาเล็งลัคนานะคะอาจจะเป็นหนี้จากการขอสินเชื่อเพื่อที่จะมาหมุนในธุรกิจหนี้เพื่อการซื้อบ้านหนี้เพื่อการซื้อรถเป็นไปได้เลยค่ะชาวพิจิกคุณก็เตรียมวางแผนเรื่องการเงินของคุณให้ดีเดิน statement ให้ดีเวลาขอสินเชื่ออะไรก็จะได้ผ่านฉลุยได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้า และที่สำคัญอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานกันด้วยนะ ชาวพิจิก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ